อ่าขบวนขาล่องนะครับผมเป็นรถจากอีสานนะฮะ เป็นรถเร็ว ขบวน หนึ่งสามหก นะครับผมอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพ อ่าตอนนี้ออกจากบางซื่อแล้วก็เข้าสามเสนแล้วก็หัวลำโพงนะครับผม อ่ามีหัวจักร Hitachi นะครับอยู่ท้ายด้านท้าย สี่ห้าศูนย์เก้านะครับผม อ่า ไปทำขบวนที่กรุงเทพนะครับผมก็ติดไปด้วยกันเลยนะฮะ โอเครอไฟแดงสักครู่นะครับก็จะทำขบวนเข้า สามเสนนะครับผม